สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นจ้าพี่น้องเห็นหน้าเยาเนาะจ้าบ่ได้เห็นหน้ากันโดนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำนาเนาะพี่น้อง ดำไห้ดำหน้าหน้าดำโตดำ ปีปี หอหน้าน้ำมูกะบ่เป็นจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาอัปเดต ปุ๋ย เนาะค่ะเป็นปุ๋ยบำรุงพืช เฮ็ดให้โตไว ขออนุญาตอ้ายเพิ่นและเด้อจ้าเด้อขออนุญาตอ้ายเพิ่นแล้วเนาะ <coughs> บัดค่าพี่น้องสนอกสนใจที่ปลูกต้นหมอกต้นไม้เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้นเงาะต้นทุเรียนหรือเป็นทุกอย่างพืชผลหมักพริกหมักไผ่ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะของอ้ายเพิ่นจ้ะพี่น้องเย้าได้สั่งของเพิ่นมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้สั่งของเพิ่นมาใส่ลองเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ กะ ใส่ดีจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันหังเป็นปุ๋ยมูลค้างคาวเนาะมันเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์จ้ะพี่น้อง ประมาณเป็นปุ๋ยอินทรีย์จ้ะพี่น้องใส่ดีบ่อันตรายเนาะ <coughs> แล้วเราเคยใส่เนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้เนาะค่ะที่เราใส่ชุดแรกเนาะอันนี้เป็นปุ๋ย มูลค้างคาวจ้ะพี่น้อง เป็นปุ๋ยมูลค้างคาวเราใส่ดีเนาะจ้ะพี่น้องจากที่ต้นไม้ที่เฮา ปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะปลูกแล้วก็เทิงเอาปุ๋ยคอกเทิงเอาปุ๋ยอีหยังใส่ล่ะมันก็บ่ค่อยจะแตกยอดเนาะพี่น้องเนาะพอเรามาใส่ตัวนี้เนาะพี่น้อง <coughs> ตัวนี้ ใส่แล้วมันแตกยอดสูงนะจ๊ะพี่น้องบ่แม่นยอดสั้นๆได้แต่เป็นยอดสูงๆยาวเตินขึ้นเนาะจ้ะปุ๋ยตัวนี้เนาะจ้ะเนาะก็ลอง เอาตัวนี้มาใส่ค่ะอันนี้เป็นปุ๋ยมูลจิ้งหรีดเนาะจ้ะพี่น้องอันตัวนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยมูลค้างคาวเนาะจ้ะพี่น้องขออนุญาตอ้ายเพิ่นแล้วจ้ะ ขออนุญาตอ้ายเพิ่นแล้วก็เย้ายังมีสูตรหนึ่งเนาะจ้ะเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะจ้ะพี่น้องแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเป็น น้ำส้มควันไม้จ้ะพี่น้องสั่งมาจากอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะ ผู้ใดเป็นแผลเนาะจ้ะเนาะเป็นแผลพวกแผลหรือว่าเป็นแผลเก่าเก่าแล้วมันเกิดการอักเสบเนาะจ้ะพี่น้องเอาตัวนี้ทาแล้วมันสิแสบนิดๆเนาะค่ะแสบจี๊ดแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะกะแผลแห้งไวจ้ะพี่น้องเนี่ยใส่ดีเนาะจ้ะหรือว่าผู้ใดมักเป็นรังแคจ้ะพี่น้องเป็นรังแค กะสามารถเอาไปสระหัวได้ได้ค่ะพี่น้องหรือว่าชโลมหัวได้เลยค่ะบ่ต้องไปผสมน้ำนะคะชโลมหัวได้เลยหมาที่เป็นเห็บเนาะค่ะเนาะก็เอาชโลมเพิ่นเนาะขนสวยเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มีประโยชน์หลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องเย้าอาซีอัน บรรยายมาบ่เบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กันแมลงได้พร้อมเนาะค่ะ ฉีดนำตามคอกงัวคอกควายเฮาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ได้หลายๆ อย่างค่ะ ผสมน้ำฉีดต้นหมอกต้นไม้กะกันแมลง แมลงเต่าทอง แมลงอีหยังเนาะค่ะเนาะ เป็นพวกเพลี้ยพวกอีหยังได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ของเหย้าใช้ดีค่ะ เหย้าก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง สั่งมาเพิ่มอีกจ้ะพี่น้อง ในนี้มีจักถุงบ่รู้ค่ะ มีมือบอนเพิ่นมาสีดก่อนเนาะค่ะ <laughs> ก็คือหลานของเหย้าเองเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ประมาณตี 5 กว่าๆ เกือบสิ 6 โมงเช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็ตั้งหม้อข้าวนึ่งข้าวไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ได้เต็มกล่องค่ะ ได้มาหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่มีเวลาเปิดเนาะจ้ะเนาะ อ้ายเพิ่นกะใส่แป้งมากันกลิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นจะมีกลิ่นที่จั่งมูลสัตว์อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกลิ่นมูลสัตว์เนาะค่ะ ใช้ดีจ้ะพี่น้อง ใส่นิดเดียวบ่ได้ใส่หลายค่ะ กระสอบนี่กะโลหนึ่งค่ะ กระสอบนี่โลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กระสอบนี่เด้อโลหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า <coughs> เดี๋ยวมื้อใหม่เหย้าสิอัปเดตต้นไม้ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กะเหย้าได้ใส่ปุ๋ยไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้ถ่าย บ่มีเวลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ลงนาแต่เช้า ลงนาแต่เช้า แต่ว่าใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ยังอีกอยู่สองไฮ่ก็สิแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หลานนอนดีจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้มาอัปเดตอันของที่สั่งมาเนาะจ้ะพี่น้อง ของที่สั่งมาเนี่ยมันฮอดหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าหลานนอนนำซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เหย้าก็ได้สั่งอ้ายเพิ่นนี่ เหย้าว่าสิสั่งอีกอยู่ บ่มีเวลาไปสีด ใช้ดีจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ใช้ดีเนาะค่ะ น้ำส้มควันไม้เนาะจ้ะเนาะ น้ำส้มควันไม้ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เอามาใช้เองได้เนาะจ้ะ แต่เหย้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ เหย้าก็เลยต้องได้สั่งอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่ง น้ำส้มควันไม้นี่แก้ปวดฟันได้เด้จ้ะ เอาใส่ เอาชุบสำลีเนาะจ้ะเนาะ เอาไปอุดหม่องแข้วโกนได้เนาะค่ะเนาะ ก็สามารถแก้ปวดฟันได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง เหย้าขออนุญาตอ้ายเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ ขออนุญาตอ้ายเพิ่นมาอัปเดตให้พี่น้องฟัง บัดค่าพี่น้องอยากสิลองสั่งมาใช้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ เกษตรชาวบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เกษตรชาวบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดทั้ง YouTube เนาะค่ะ ทั้งเอียงก่อนใน Facebook เขาเอิ้นหยังก่อนพี่น้อง นั่นละ พี่น้องอาจสิเห็นเนาะค่ะ บ่มีการตั๋วต้มกันแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะเหย้ากะเป็นหมู่เพิ่นอยู่ใน YouTube คือกันเนาะค่ะเนาะ ขอโทษหลายค่ะ ตื่นเช้ามาอากาศหนาวๆจ้ะพี่น้อง อากาศใส่เสื้อแขนยาวสองตัว เสื้อแขนสั้นตัวหนึ่งข้างในเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้อันนี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราเห็นพี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะ ที่ปลูกต้นไม้แล้วก็ตายกันเยอะเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เทิงฝนตกแน่ ก็เทิงแห้งแน่ มันปรับสภาพบ่ทันค่ะ ต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ เยาก็เลยอยากจะอัปเดตให้พี่น้องได้ลองใช้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยจ่มกันค่ะว่าต้นไม้โอ้ยรักษายากจังซั่นจังซี่เนาะจ้ะ ถ้าอันนี้ก็คือเพิ่นบำรุงราก บำรุงต้น บำรุงยอด บำรุงใบเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาใส่นี่ป่งไวอีหลีจ้ะ บ่ได้นะ เพราะว่าเจ้าเคยซื้อปุ๋ยอันนั้นมาใส่ ปุ๋ยอันนี้มาใส่แล้วมันแฮงเกินเนาะค่ะพี่น้อง มันแฮง แล้วบัดทีนี้เฮากะระยะบ่ถูกเนาะ ว่าเฮาสิใส่ส่ำใด ใส่ส่ำใดสำหรับต้นไม้น้อยๆนี่ ใส่ส่ำใดสำหรับต้นไม้ใหญ่ๆนี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกดอกไม้ก็งามจ้ะพี่น้องนี่ ปลูกดอกไม้ก็งาม แล้วก็บ่เป็นอันตรายพร้อมเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง ในนี่กะจักกิโลก็บ่รู้จ้ะพี่น้อง ลืมละ ลืมละ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็แถมมาให้อยู่เด้ อ้ายเพิ่นก็แถมมาให้อยู่ เพราะว่าเยาใช้ดีนะจ้ะพี่น้อง ก็แต่ว่าก็ขอโทษหลายๆค่ะ บ่ได้แกะกล่องให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามีมือบอนเนาะค่ะ มีมือบอนเพิ่นมาแกะก่อน ก็คือหลานเจ้าของเอง หลานน้อยๆจ้ะพี่น้อง จ้า แล้วเยาก็สิได้ไปใส่ข้าว แล้วก็ไปดำนาต่อเนาะจ้ะพี่น้อง ไปดำนาต่อก่อน อีกแค่สองไฮ่ก็แล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิมาได้บำรุงให้พี่น้องเบิ่ง มาใส่ปุ๋ยใส่นี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใส่บ่หลายค่ะ ใส่หน่อยๆ ใส่ยุบเดียวโห้ยรอบต้นซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ก็อาจสิบ่ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คอมพิวเตอร์ก็ล็อกนะพี่น้อง ต้องโทรถามหาคุณสาก่อนว่าต้องเฮ็ดแบบจั่งใดเนาะค่ะ หรือว่าต้องให้คุณสาอยู่นำ หมายถึงว่าคุยกันทางอันเห็นหน้ากันน่ะนะจ้ะ เขาเอิ้นหยังก่อ คอ <laughs> หั้นละ โอ้ยเนาะ พี่น้องจ๋า จบแค่ ป.4 ป.5 ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่ฮู้จักปานใด แต่ว่าก็พอได้เฮ็ดเป็นอยู่ แต่บ่จักชื่อมันเด้อค่ะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ท้องฟ้าก็กำลังงามๆเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าก็เป็นสีสวยๆ ตื่นเช้ามาเนาะค่ะพี่น้อง มาส่องกันเบิ่งกันเนาะ พุ้นท้องฟ้าเนาะจ้ะพี่น้อง งามคักเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงเช้า จะพึ่งปาก แม่เฮ็ดคลิปอยู่เนาะค่ะ หลานชายก็ตื่นแล้ว หลานชายก็ตื่นแล้วเนาะค่ะ จ้าพี่น้องก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ถึงสิกลับไปซาไปซาจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ พี่น้องมาเยี่ยมมายามก็บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึงก็บ่ค่อยได้เข้าเล่นเฟซหรือ Facebook เฟซหยังนำเพิ่นดอกจ้า เพราะว่ามื้อหนึงก็ เฮ็ดงานก็โดนเนาะค่ะเนาะก็ซัวว่าสิแล้วก็แก้เมื่อย เนาะค่ะเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็คือนอนโลดเนาะจ้าพี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้าบ๊ายบายจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า